สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม DragonNest นะครับซึ่งเกมนี้นะครับทุกคนออกมาหลายภาคมากนะครับทุกคนซึ่งผมก็ติดตามตั้งแต่เด็กเลยนะครับเกมนี้แล้ววันนี้นะครับทุกคนภาคใหม่ได้ออกมาแล้วภาคใหม่นะครับก็คือ DragonNest Rebirth of Legend นะครับเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี โดยเกมนี้นะครับทุกคนเขาสร้างจากเวอร์ชัน พี ซี ดั้งเดิมของ DragonNest ขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งรวมไปถึง ยู ไอ เพลงฉากอะไรพวกนี้นะครับและทุกคนนะครับก็จะได้เพลิดเพลินกับการต่อสู้ที่รวดเร็วแบบเรียลไทม์นะครับทุกคนแบบไม่มีการล็อกเป้าหมายแล้วผมจะพาไปดูนะครับว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะครับทุกคนนี่ ก็อยู่ใต้ต้นไม้นี่เลยนะครับก็จะมีประมาณสี่อาชีพเนาะก็จะมีนะครับทุกคนนักเวทนะครับอันนี้นักเวทแล้วสามารถเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรได้เลยนะทุกคนเออเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนอะไรได้ทุกคนเลยนะทุกตัวละครเลยนะครับแล้วแต่ว่าทุกคนจะเปลี่ยนเป็นอะไรแล้วก็นักบวชนะครับทุกคนนี่ถ้าใครอยากได้อะไรก็ดูทางซ้ายนะครับทุกคนก็จะมีพลังความว่องไวสติปัญญาอะไรเงี้ยพลังกายนะครับอืมต่อไปนะครับทุกคนนักรบนะครับทุกคนเขาบอกว่าเขาแนะนำสำหรับมือใหม่เลยเนี่ยคือพลังแบบเยอะมากดูดิพลังเยอะมากเลยนะครับแล้วเราเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนอะไรได้ด้วยนะครับและอาชีพสุดท้ายนะครับที่ผมจะเล่นนะครับทุกคนก็คือนักธนูซึ่งผมชอบนักธนูอยู่แล้วนะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับก็ดูดิสมดุลปะเออนี่แหละผมชอบนะครับโอเคเนี่ยผมเป็นนักธนูนะครับผมก็จะกดเริ่มไปเลยเพราะว่าผมเลือกมาแล้วโอ้ยของเต็มเลยแต่ว่าเรายังไม่เอาดีกว่าโอเคซึ่งทางซ้ายนะครับทุกคนก็จะเป็นภารกิจเนาะก็เด็กหญิงที่หายตัวไปนะครับแล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆเลยเฮ้ยเขาบอก be careful อ่ะเขาบอกให้เราระวังด้วยว่ะโอเคแล้วก็ไปคุยกับหัวหน้ายามนะครับสตรีฟตรงนี้เลยซึ่งภาพนะครับก็จะเป็น สาม ดี แบบนี้เลยนะแล้วก็ทำโครงทำ quest ไปเรื่อยๆคือเราแบบว่าสำรวจได้นะแบบ Open World เลยนะทุกคนเออแบบเดินไปเดินมาได้หมดเลยอะแถวเนี้ยแล้วเราแบบว่าอ่าไปคุยกับคนนู้นคนนี้ได้นะครับทุกคนเออเนี่ยคือเราไปคุยกับคนนู้นคนนี้ได้นะเออแต่ว่าผมขอทำภารกิจก่อนดีกว่าแล้วเราสามารถแบบว่ารับของรางวัลได้นะแบบ skill อะไรอย่างนี้แล้วเราสามารถใส่อุปกรณ์สวมใส่อย่างนี้ได้นะทุกคนนี่อันนี้ผมก็รับมานะต้องการ item ชื่อไม่หรือว่าใช่ดีวะอ่ะตกลงไปไปทำภารกิจต่อเลยกว่านะครับทุกคนยืนยันไปเลยดูมันจะโหดขนาดไหนนักธนูเรามันโหดอยู่แล้ว เฮ้ยทำอะไรเนี่ยยามเราต้องมาหายามนะครับทุกคนโอ้โหเฮ้ยแต่ยามกลัวอะไรอะยามโอ้ไม่ไหวเลยยามตีตีตีฮะแล้วเราสามารถเก็บอาวุธนะครับเพื่อที่ให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วนะเอออย่างนี้เลยโอเคแล้วเราก็เอาออกมาตีอย่างนี้ได้นะทุกคนนี่นะมันแบบว่ามันล็อกเป้าหมายอย่างนี้เลยนะทุกคนเออก็ดีเรามีลูกศรบอกเราด้วยว่าเราควรไปทางไหนนะเล่นง่ายครับเล่นง่ายโอเคเดี๋ยวเราต้องไปพบกับยามคือผมตีเสร็จแล้วแต่ผมจะไปเก็บกุ้ง ทำอะไรอยู่ตรงนี้ก็คือเราต้องมาหาเขาละทุกคนแล้วเราก็ได้รับของรางวัลนะครับอะไรประมาณนี้เออฟ้าไปเรื่อยพวกแกเป็นใครละเดพวกแกมาอะไรก็ตรงนี้นี่นะโอ้เต้นกันแบบมันเลยอะเต้นกันมันเลยขอเต้นด้วยคนสิขอเต้นด้วยคนสิ ระหว่างที่เราตีนะครับแล้วก็เก็บของนั้นได้เลยถ้าเราจะให้ตัวเราเก่งนะครับทุกคนก็ใส่พวกอุปกรณ์อันนี้ได้นะทุกคนเนี่ยนะอุปกรณ์นี่เลยพวกจี้พวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากมีฉายานะครับทุกคนเนี่ยถ้าเราใส่ฉายาเราก็จะได้ stat ด้วยนะอันนี้อ่าฮะผมใส่ไปเลยเฮ้ยเหมือนผมได้กางเกงมาเว้ยเฮ้ยเหมือนเราจะเจอบอสเหมือนเราจะเจอบอสของด่านนี้โอ้ยโห้งปี๊บอยากจะรู้จริงๆว่าบอสมันจะโหดขนาดไหนโอ้อ๋อ เอ้ยอย่าเรียกว่าตัวเองว่าเป็นบอสนะเว้ยเดี๋ยวอายเขาอุ้ยเราได้ rank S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  เฉยๆไม่ใช่ S S คือเราต้องสุ่มเลือกกล่องนะครับอุ้ยกล่องทองแม่งอยู่ทางนี้อันที่สาม ช่างมันสวัสดีครับยามโอเคผมคุยกับยามเสร็จนะครับผมก็ได้รับมาอีกนะครับทุกคนแล้วก็กดออกจาก dungeon นี่เลยเฮ้ยสวมใส่สวมใส่สวมใส่โอ้โหเราเก่งขึ้นมากเลยเนี่ยแล้วเกม Dragon Nest นะครับทุกคนก็จะมีลีกแบบ พี วี พี นะทุกคนก็คือเนี่ยนะมีแบบเลเวลมี arena มีอะไรอย่างงี้นะก็มีกิลด์ด้วยนะครับแล้วก็มีเสริมพลังมีสืบทอดนะครับแล้วก็มีเสื้อผ้าให้ใส่ด้วยนะครับอืมซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นของอาชีพนักบวชนะครับแล้วถ้าเรายังไม่อยากเล่นสายธนูนะเราก็สามารถมาสร้างตัวละครใหม่อย่างนี้ได้นะทุกคนซึ่งมันก็จะสลับเล่นกันได้นะนี่แล้วผมก็ข้ามสอนนะครับทุกคนเอออันนี้ก็จะมาแบบอันนี้ได้รับคงรับ quest นะครับเหมือนตัวนั้นเลยเนี่ยแล้วก็ถ้าเราอยากเปลี่ยนตัวละครก็กลับไปเปลี่ยนได้เลยนี่มันก็จะมีสองตัวละครแล้วก็มีทักษะนะครับทุกคน skill ทักษะนี่นะเราก็สามารถมาอัปเกรดหรืออะไรอย่างนี้ได้นะเนี่ยโอเคถ้าผมจะอัปเกรดไปเลยนะครับทุกคนรืดปืดปืดอะไรอัปเกรดได้อัพไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากแค่ตรงสายนะครับก็ลองอ่านดูนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ผมก็ตรงสายแหละไหนมาลอง skill ที่เราอัพมาเซ โอเคลอง skill นี้ก่อนปั๊บ ฮะอันนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห แม่งหายหมดเลยเอาแม่งเอ้ยผมหันไปทางเฮ้ยโคตรดี skill อย่าลืมไปอัพกันนะครับทุกคนเออแต่ว่าต้องทำแบบว่าภารกิจก่อนนะ quest หลักอะไรเงี้ยให้มันปลดล็อกก่อนไอ้บอสตัวนี้มันทำไมถึกจังล่ะฮะผมตีมานี้แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ถึกเท่าไหร่คือบอสตุยนะครับก็คือทุกคนตุยหมดเลยใน map ใช้เวลาสองนาทีเฮ้ยเร็วกว่าเดิมอ่ะเนี่ยซึ่งเราไปอัพ skill อัพอะไรมาไงตอนนั้นมันเป็นอันสามใช่ไหมผมมาแรก ไม่ไงอันสามเหมือนเดิมคืออะไรเหรอนี่ เฮ้ยเราได้หน้าไม้อะไรมาเมื่อกี้ทุกคนอ่าผมว่าเอาเป็นธนูเหมือนเดิมไหมแหละแล้วเราก็จะมาตีบวกเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างแล้วนะคะเฮ้ยธนูโคตรเท่ อันนี้คือ skin นะโอเคซึ่งผมนะครับก็จะเสริมธนูอันนี้นี่แหละทุกคนเสริมไปก่อนละกันข้ามอุ้ยไม่ต้องข้าม มามาดูว่าเราจะได้เลยหรือเปล่าปั๊บ อ่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะต่อไปนะครับแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนมาดูว่า เราจะได้ที่บวกเท่าไหร่แต่ว่าไอหินสีม่วงเนี่ยมันสามารถซื้อได้นะเดี๋ยวผมไปซื้อแป๊บซึ่งมันซื้อได้ทีละสิบโอเค หมดแล้วหมดไหวจังวะแม่งเอ้ยโอเคมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะมาดูว่าผมจะตีให้หมดเลยนะมาดูว่าเราจะได้เท่าไหร่
อันนี้นะครับผมจะให้ห้าปุ๊บบวกเท่าไหร่หายอยู่อุ้ยล้มเหลวโอเคได้นะครับทุกคนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บวกสามนะครับบวกสามบวกสี่อันนี้สี่สิบเปอร์เซ็นต์สี่โอ้โหสี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยได้แล้วบวกห้าโอเคเวลเต็มแล้วนะครับซึ่งเราก็ตีบวกจนเต็มแล้วโอเคแล้วผมก็มีเสื้อมาก็คือผมเพิ่งไปเปิดกล่องมาเมื่อกี้ได้มาผมจะตีไปเลยโดยที่ไม่อะไรทั้งนั้นโอเคเฮ้ยบวกห้าแต่นี้ไปได้ต่อบวกหกโอ้โหใช้เยอะเนี่ยลุงขอบวกเจ็ดเอ้ยโอเคเต็มแล้วนะครับตอนนี้ฮ่าฮ่าฮ่าใครจะไหวกับเราวะเนี่ยซึ่งตอนนี้นะครับมีกิจกรรมนะครับทุกคนไข่มังกรนะครับมาดูว่าเราจะได้อะไรนะครับทุกคนแต่มีธนูยาว Dark Soul นะครับอันนี้บอกเลยว่าอยากได้มากๆนะครับโอเคซึ่งผมมีตังค์อยู่เท่าไหร่วะโอเคตอนนี้นะครับเรามีตังค์เติมนะครับอยู่ หกหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับทุกคนซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามูลค่านะครับทุกคนตีคร่าวๆนะครับประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับทุกคนซึ่งแค่แพ็คนี้แพ็คเดียวนะครับทุกคนผมบอกเลยนะว่าวันนี้ผมจะเอาให้สุด เก้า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  ได้ปะ สามหมื่น จัดไปดิเออโอ้โหแล้วมันจ่ายกาชาอยู่แล้วบอกว่าห้าห้าห้าได้ไหมห้าห้าได้อีกผมก็จัดอีกว่ะทุกคนมาผมเอาแค่นี้พอนะครับทุกคนแค่นี้พอ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ อันนะครับทุกคนมาดูว่าเราจะเปิดได้อะไรบ้างผมอยากได้มากเว้ยธนูเนี้ย เอ ที เค มันเจ็ดร้อยอ่ะผมแบบอันนี้เลยเฮ้ยมันมันมันเยอะกว่านี้ได้ไหม โอ้ยห้าสิบเปิดทีละห้าสิบก็ได้วะ ไปดิ ปึ๊บ อุ้ยได้อะไรได้อะไรได้แล้วเฮ้ยได้มาหนึ่งอันทุกคนโอเคมาดูนะครับว่าเราจะอุ้ยได้สองอันเหรอเฮ้ย เฮ้ยสองอันหนึ่งสองโอ้ my god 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 สองอันแล้วสองอันแล้วสองอันแล้วเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะทุกคน ทำไมมันได้ยี่สิบอ่ะเฮ้ยไปกันต่อ ปั๊บรืดโอ้โหรอบนี้เกลือว่ะรอบนี้ไม่ได้ว่ะอันนี้ อันเนาะไข่มังกรไปไหน ไอ้ไข่มังกรไปได้นะนี่หรือว่าเราต้องซื้อไข่มังกรนะครับทุกคนซื้อไข่มังกรมานี่ไงเราต้องซื้อไข่มังกรมาเปิดด้วยไม่เคยเราเอามาเป็นเสื้อได้หมดเลย <laughs> ทุกคนเคยได้ยินครับว่าซื้อมาไม่ได้ใช้หรือเปล่า <laughs> เศร้าว่ะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะอันนี้ก็อ่าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไปเลยแล้วกัน <laughs> เมื่อตอนนี้นะครับเราน่าจะเอาปีกได้แล้วสักอันหนึ่งละกันโอเคมาเอาอย่างน้อยเราก็ได้ปีกมาทุกคนเราได้เครื่องประดับมานะครับเราก็จะใส่ไปเลยในเสื้อผ้านะครับแล้วก็ปีกอันนี้เราก็ใส่ไป ไหนอยากลองว่ะทุกคนอยากอยากลองธนงธนูสักนิดสักหน่อยโอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่นเข้าถ้ำนะครับทุกคนเอาอันล่างสุดแล้วกันนะผมกลัวอันข้างบนจะไม่ไหวเพราะว่าธนูผมแบบยังไม่ค่อยดีเฮ้ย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 เพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มครับพี่โอ้โหโหบอสตัวยังใหญ่อ่ะ บอสตัวใหญ่มาก ใจเย็นกับพี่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  มามาดิ เออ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 ใจเย็นกับพี่ใจเย็นกับพี่ โอ้โหเฮ้ยผมว่าผมสู้ไม่ได้ว่ะ แม่งเงยถ้าผมได้ธนูอันนั้นมานะผมบอกเลยอ่ะยังไงก็ชิวเว้ยเอาจริงดูจากทรงแล้วผมไม่น่าไหววะในเนี้ยโอ้แล้วเลือดพันสิบหลอดไปก่อนนะครับพี่ไม่ไหววะไม่ไหวไม่ไหวขอตัวแบบว่าไปกัดเกาตัวเองก่อนละกันนะทุกคนผมเอาแน่เว้ยไอ้ธนูเนี้ยทุกคนเออแต่ไม่ใช่ในคลิปนี้โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับสนุกมากนะครับทุกคนก็สามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับทุกคนใต้ description นี้เลยนะครับทุกคนเออผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะก็ไปดาวน์โหลดกันได้โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆเฮ้ๆเจอกันว่ะไอ้ธนู